บาวริงไหมสนธิสัญญาบาวริง
อ่าใช่ใช่ใช่
คือเขาเข้ามาทำสนธิสัญญาการค้าเสรีกับประเทศไทยประเทศไทย แล้วเขากลับไปก็เขียนหนังสือเล่มนี้ราชลักษณ์แต่ของรัชกาลที่สี่ผมจะมีไม่เยอะเพราะ
คือ
ในยุคนั้นของหายากมาก
หายากมากนะ แสดงว่ารัชกาลที่สี่ที่คุณวิทย์บอกในคลิปแรกก็คือเป็นช่วงบุกเบิกที่มีฝรั่ง มีคนจีนเข้ามา
ใช่ช่วงเปิดประเทศ ชุดน้ำชาที่มีมูลค่าสูงที่สุด ของประเทศไทย
เป็นเป็นชุดน้ำชา
ชุดน้ำชาจักรี เป็นชุดน้ำชาของจีน
ครับ
แบบไทย ลายฝรั่ง นักสะสมไทยยังไม่มี
อืม
ฝรั่งเขาเก็บของพวกนี้ก่อนเรา
เขาเป็นอืมเขาเป็น collector มานานแล้วแหละ
เขาก็มาซื้อของเราไปเยอะพระพุทธรูปดีๆเครื่องไม้ดีๆ
อ่า ครับผม อ๋อ
งานศิลปะดีๆเขาซื้อออกขนออกจากเราไปเยอะ
อืม
แต่วันเวลาเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้คนไทยซื้อดีกว่าคนไทยกลับไปซื้อคืน
เครียดจัง ว่างงานมาเป็นปีละ พรุ่งนี้จะเอาอะไรกินเนี่ย
ทนหน่อย อย่าเครียดมาก โอเคนะจ๊ะ มามาสวดมนต์แก้เครียด
มาสวดมนต์ไหว้พระกันเถอะครับ จิตใจจะได้สบาย ธูปหอมบัวทิพย์ ผลิตจากไม้หอมอย่างดี มีกลิ่นหอมสดชื่น เหมาะสำหรับสวดมนต์ไหว้พระ
สวัสดีครับกลับมาพบกับ Paul Mega Channel นะครับอย่างที่เกริ่นกันไว้ข้างต้นนะครับว่าวันนี้เรามางานนิทรรศการสี่แผ่นดินเดี๋ยวเรามาถามคุณวิทย์นิดนึงว่าจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ในการจัดงานเพราะอะไรครับ
ก็อยากจะเผยแพร่นะครับศิลปะวัตถุของไทย
อืม อืม
แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ผ่านของเก่า
ครับ ว้าว
ให้ทุกคนได้เข้ามา
ใช่แล้วเป็นของเก่าที่หาชมได้ยากมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันข้างในเดี๋ยวจะให้คุณวิทย์เนี่ยอธิบายว่า
ครับ
story ของแต่ละรูปแต่ละสิ่งของของเก่าต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างและได้มายังไงไปชมพร้อมกันครับผม
ได้ครับ เชิญเลยครับ ก็นิทรรศการสี่แผ่นดินนะครับก็จะ
อ่า
เล่าเรื่องตามความตามชื่อของนิทรรศการสี่แผ่นดินก็คือสี่รัชสมัย
ครับ
ก็คือรัชกาลตั้งแต่รัชกาลที่สี่จนถึงรัชกาลที่เจ็ด
ครับ
ก็คือสี่รัชกาล
อืม
ทีนี้นิทรรศการก็จะเริ่มต้นตั้งแต่รัชกาลที่สี่ ครับก็จะเป็นทางด้านนี้
อืม ได้ฝั่งนี้
นะก็จะมีตั้งแต่งานงานแกะสลัก
ครับ
มีหนังสือโบราณในยุคนั้นนะครับแล้วก็มี
ครับ
ลายพระหัตถ์ของท่าน
อืม
แล้วก็จะมีภาพวาด อ่ามี sculpture ก็เป็นแบบว่ารูปปั้นนะเนาะ
ครับ จริงๆจริงๆแล้วเอ่อรัชกาลที่สี่อะครับท่านมีลักษณะเด่นยังไงบ้างครับคุณวิทย์
คือเหมือน ขึ้นครองราชย์ตอนอายุมากแล้วก็จะมีความรู้เยอะ
รู้สึกว่า ท่านจะได้ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่แรกแล้วแต่ท่านเลือกที่จะไปบวช
ใช่เพราะว่า <coughs> หลีกทางให้รัชกาลที่สามนั้นขึ้นก่อน
อ่าแล้วก็ หลีกทางใช่ใช่
ครับ
อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกว่าท่านเป็นคนที่ชอบประวัติศาสตร์ศึกษาภาษาศาสตร์มีองค์ความรู้เยอะท่านก็
อืม ครับ
จะมี
อืม
ความเชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษท่านก็เก่ง
อันนี้อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือสมัยก่อนเวลาข้าราชการจะเลื่อนขั้นต้องได้รับหมายจากพระเจ้าแผ่นดินก็คือใบนี้
อืม อ๋อ เหมือนตาพระราชโองการ
ใช่ตามราชโองการใช่แล้วก็จะมีท่านจะเซ็นกำกับไว้แล้วรัชกาลที่สี่ไม่เคยเห็นลายเซ็นภาษาไทยนะ
อะไรงั้นอ่า ครับ อ่า
ท่านเซ็นเป็นภาษาอังกฤษตลอดเลย
เพราะท่านเก่งมากเรื่องภาษา
ท่านใช้ภาษาอังกฤษตลอด
อ่า
ท่านเป็นไง
อันนี้อันนี้คือท่านเขียนอันนี้เป็นเป็น
อันนี้เป็นหนังสือ
หนังสือ
The Kingdom and People of Siam
อืม
เป็นหนังสือที่เซอร์จอห์นบอริงเขียนเกี่ยวกับสยามในยุคนั้นเคยเคยมีใครเคยได้ยินคำว่า
โอ้โห ประวัติศาสตร์เราเลย
เซอร์จอห์นบอริงไหมสนธิสัญญาบอริง
อ่าใช่ใช่ใช่
คือเขาเข้ามาทำสนธิสัญญาการค้าเสรีกับประเทศไทยประเทศไทย
โอ้
แล้วเขากลับไปก็เขียนหนังสือเล่มนี้
เขาได้แต่งตั้งเป็นเซอร์จอห์นบาวลิงก็
ใช่
รัชกาลที่สี่แต่งตั้งท่านอืมโอ้โหอันนี้
ใช่ครับ อาจารย์แต่ของรัชกาลที่สี่ผมจะมีไม่เยอะเพราะ
คือ
ในยุคนั้นของหายากมาก
หายากมากนะ อืมโทษที
ครับ
แสดงว่ารัชกาลที่สี่ที่คุณวิทย์บอกในคลิปแรกก็คือเป็นช่วงบุกเบิกที่มีฝรั่งมีคนจีนเข้ามาอ่าช่วงมีการค้าขายกันอย่างแบบ
ใช่ช่วงเปิดประเทศ ใช่การค้าเสรี
อ่าเสรี
ก็จะมาถึงอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของรัชกาลที่สี่ของผมนะ
ครับ
ก็จะเป็น
ครับ
จดหมายลายพระหัตถ์ของท่านนะครับ
อืม
เป็นภาษาอังกฤษเขียนถึง
ครับ
โทมัสน็อกโทมัสน็อกเป็นกงสุลอังกฤษประจำประเทศไทย
คือ อืม
ใช่ก็จะเป็นลายมือท่านเขียนภาษาอังกฤษ
ครับ
เหมือน
โอ้โห
แนะนำตัวท่านว่าท่าน
ครับ
คือตอนนี้โทมัสน็อกเข้ามาคือเหมือน ก็จะเข้ามาท่านก็จะบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นใครอะไรยังไง รู้จักกับใคร
อืม
รู้จักกับเจ้านายคุณนะ
ครับ อืม
สนิทกับใครบ้างอะไรอย่างนี้
มันก็จะมีตัวตัวตัวสแตมป์ด้วย
นี่พระราชลัญจกรใช่ครับ
อ่าได้มายังไงครับเนี่ย
อันนี้มาจากต่างประเทศพวกนี้อย่างเนี้ย
คือ ต้องไป bidding มาป่ะครับหรือว่าโอ้
ใช่ bidding จากประมูลจากต่างประเทศครับ
โห
สังเกตไหมครับว่าฝรั่งเขาเก็บพวกนี้ดีมาก
ทำไมทำไมคือ
เขาให้ความสำคัญกับ ของเก่าทุกชิ้น คุณพอสังเกตว่าไปยุโรปเนี่ยมีร้าน
ไม่
antique ทุกถนน
โอ้
เขาปลูกฝังตั้งแต่เด็ก
ให้เก็บให้รู้จัก
ให้ให้รักประวัติศาสตร์รักงานศิลปะ
โอ้ แล้วก็เรื่องของการลงทุนด้วยใช่ไหมเขาปลูกฝังด้วยอ่า
ของพวกเนี้ย ใช่ครับปลูกฝังด้วยครับ
คือคือกระดาษอันนี้คือกระดาษถูกไหมฮะ
กระดาษครับ
กี่ร้อยปีฮะ
อันนี้ก็ตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยสาม
โอ้
หนึ่งร้อยหกสิบห้าปีพอดี
เกือบ เกือบสองร้อยปี
ใช่
แล้วเขาเก็บยังใหม่เอี่ยมเลย
ใช่ครับ
คือถ้าถ้าเป็นแบบบ้านเราคงเก็บยากมากนะพวกเนี้ยเพราะว่าด้วยความชื้นด้วยอะไรด้วยภาวะภูมิอากาศอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ยากยากค่อนข้างยาก ครับ แล้วก็จะนี่เป็นนามบัตรใบแรกของประเทศไทย
อืม อ่าที่คุยกันเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้เป็นนามบัตร
อ่า
จะเห็นว่า รัชกาลที่สี่ มีสองพระองค์
อืม อ่า
First King ก็คือพระจอมเกล้าที่เรารู้จักกันแต่ท่านแต่งตั้งน้องชายท่านเป็น
ครับอืม
the second king
อ่าใช่ใช่
เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สองจริงๆตำแหน่งก็คือมหาอุปราชนั่นแหละ
อ่า ครับ
ใช่แต่ท่านตั้งเป็น the second king เลย
คือสมัยนั้นอาจจะเป็นเรื่องเรื่องสงครามด้วยไหมก็จะมี
เออเป็นเรื่องการเมืองด้วยแล้วก็
เรื่องการเมืองอืมี
ม เคยอ่านบันทึกว่าเหมือนท่านว่าดวงน้องชายท่านหนุนท่านให้ราชบัลลังก์เข้มแข็ง
อ๋อ คือให้มาเสริมกัน
ใช่มาเสริมเสริม
อ่าโอเค อืมอันนี้เป็นนามนามบัตรใช่ไหมครับ
นามบัตรครับ
ของ
นามบัตรของรัชกาลที่สี่พระจอมเกล้า the first king นั่นจะลงไว้ถ้า the first king คือพระจอมเกล้า
เท่ากับว่าเรามีนามบัตรตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ในประเทศไทยใช่
สุดยอดอืม
เป็นไงครับท่านหัวสมัยใหม่ไงอย่างที่บอกว่าท่านถ่ายรูปคนแรก
ไม่แต่ นะแบบหัวสมัยใหม่มาก
ทำนามบัตรเก่งภาษาอังกฤษ
คิด คือถ้าถ้าในมุมของของผมก็จะมองว่า initiative มาก
ครับ
คือมองแบบมีความคิดที่แบบโอ้โห
ใช่สมัยใหม่
ครีเอทีฟมากๆอืม
คุณต้องนึกถึงภาพ
แล้วแล้วใบเนี้ยใบเนี้ย
ใบนี้เป็นภาพผ้าสักหลาดภาพพิมพ์บนสักหลาด เป็นพระบรมฉายาลักษณ์เป็นผ้าครับพิมพ์บนผ้า
เหมือนผ้าเลยนะ โอ้แล้วก็เป็นผ้าพิมพ์
วันนี้มีผู้รู้มาบอกว่าใบนี้พิมพ์ในสมัยรัชกาลที่ห้า
อืม
เอ่อตอนฉลองสร้างวัดราชาธิวาสเสร็จเพราะว่าวัดราชามาเสร็จในยุครัชกาลที่ห้าถ้าพิมพ์เป็นที่ระลึก
อ่า โอ้ แต่จริงๆตอนแรกคุณวิทย์ไม่ทราบที่มาที่ไป
คือไม่ทราบบันทึกประวัติที่แน่ชัดเพราะว่าของเก่าบางชิ้นก็ไม่ได้มีบันทึกไว้
อืมครับ ครับ
ข้อมูลละเอียดแต่ว่ามีผู้รู้บอกว่าที่วัดราชามีบันทึกอยู่
อืม ครับเวลาคุณคุณวิทย์ได้ภาพแบบเนี้ยคือได้ <coughs> ได้เอ่อเป็นเป็นผ้ามาเลยเป็นผืนๆอย่างนี้เหรอฮะ
บางทีก็มีกรอบเก่ามาแล้วก็มาเปลี่ยนครับ
อ๋อแล้วแล้วอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยเราได้จากที่นี่ที่เมืองไทยหรือว่าที่
อันนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้จากเมืองไทยได้ได้จากนักสะสมครับ
เป็นนักสะสมที่น่าจะโอ้โหมีเขาเรียกว่าเป็นเป็น
ใช่ ก็ก็ใช่ครับนักสะสมของเก่าใช่
ระดับสูงหน่อยแหละอืม
ครับ
อ่าโอเคถัดมา
แล้วพอจบรัชกาลที่สี่เราก็จะมาเพิ่มมันเริ่มที่รัชกาลที่ห้าแต่อันนี้ยังไม่ท่านยังไม่ขึ้นครองราชย์นะ
อืม นั่นยังยังวัยอ่า
เก้าเก้าขวบเก้าพรรษานี่รัชกาลที่ห้าใครเคยเห็นบ้างตอนท่านท่านท่านยังเด็ก
โอ้โห เท่อะ
ใช่อันนี้ถ่ายยุครัชกาลที่สี่ครับ
อ่า ครับ อันนี้
อ่า
อันนี้ก็เป็นภาพจริงแน่ๆก๊อปปี้ต้นฉบับเลย
ต้นฉบับ first copy ใช่ถ่ายโดยฟรานซิสจิต
first copy อ่า
ในงานฉลองรับพระสุพรรณบัตร
อันโอ้นี่คืออะไรครับโทษ
เครื่องเครื่องราชคือเหมือนเครื่องอิสริยาภรณ์นะเครื่องยศอะ
อ๋ออืม
ตำแหน่งว่าอันนี้คือรัชทายาทอันดับที่หนึ่ง
อ๋อเหรอ
คือว่าที่กษัตริย์
อ๋อเขาจะมีเครื่องบอกโบ
ใช่เครื่องบอกหมดว่า
เหมือนเหมือนบอกเลยว่าเป็นยศเป็นยศ
ได้เครื่องหีบหมากทองคำแต่ละชั้นเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเนี่ยกระบี่
อ๋อมัน อ่ะโอ้ตายแล้วผมผมผมเข้าใจว่าเป็นเหมือนกับเป็นอะไรที่เป็นอาหารการกินโอ้ตายแล้ว
ใช่ ไม่ใช่ครับเป็นเครื่องยศเครื่องแสดง
โอ้อันนี้อันนี้เพิ่งรู้จริงๆครับโอ้โห
ฐานันดร
เดี๋ยว insert ภาพให้ดูนะครับเพราะว่าจะเห็นเลยอันนี้คือเป็นเหมือนกับเป็นเซตของเขาเลยว่าถ้าเป็นยศตำแหน่งนี้
ตำแหน่งนี้ใช่
ก็จะมีแบบนี้เลย
ใช่
โห
สมัยปัจจุบันยังมีนะเครื่องราชปฐมจุลจอมเกล้าก็จะได้สำรับแต่ละชั้นแต่ละชั้นก็สำรับไม่เหมือนกัน
แล้ว ครับ ครับผมอ๋อยังมีอยู่แล้วแล้ว
ยังมีอยู่ครับทุกวันนี้
background ก็จะคล้ายๆกันเนาะคือก็จะมีแบบเป็นผ้าเป็นอะไรแล้วก็
สมัยก่อนก็จะเขาจัดจัดสตูถ่ายกันกลางแจ้งว่าสมัยก่อนถ่ายในที่มืดไม่ได้
แบบ สตูเออใช่ ครับอ๋อ
เขาพวกนี้เราเห็นเหมือนในห้องไม่ใช่เลยนะที่ถ่ายกลางแจ้งนะครับ
อ๋ออันนี้กลางแจ้งโอ้
ใช่แล้วเขาก็ขึงขึงผ้าขึงอะไรให้ดูเหมือน
เออไม่เห็นข้างหลัง
อยู่ในห้องอ่ะใช่
<laughs> อ๋อนี่ก็เหมือนกันอันอันรูปบนนี่จะถ่ายอ่า
ใช่ครับอันนี้ถ่ายถ่ายกับอ่าสามพี่น้องท่านท่านเป็นร่วมพระมารดาเดียวกัน
ครับ
ก็คือสมเด็จทางซ้ายเนี่ย
อืม
เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ก็คือ
อืม
ต้นราชสกุลภาณุพันธ์
ครับโอ้
เคยได้ยินวังสมเด็จวังบุรพาไหมวังบุรพานี่คือวังบุรพาจริงๆลีโอสยามปัจจุบัน
อ่า อืมอืมอืม
ส่วนองค์องค์นี้ก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพรรดิพงศ์
ครับ
ก็คือเป็นน้องชายร่วมพระมารดากับท่าน
โอ
กับสมเด็จพระเทพศิรินทร์เป็นเจ้าฟ้าสามเจ้าฟ้า
้ อืม
ครับ
คือจริงๆแล้วอะภาพถ่ายที่อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะมา เป็น reference ของบันทึกประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยไหมเพราะเพราะว่าเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเขาเขียนมาแบบนี้พอเราไปเจอภาพนี้มาเนี่ยมันสามารถมาเป็นข้อโต้แย้งอะไรอย่างเงี้ยด้วยได้ไหมครับ
ก็มีก็มีก็มีในหลายในหลายเคสเหมือนกันครับ
ก็มีใช่ไหม อืมอืม
บางทีก็เถียงกันว่าบางทีเด็กๆน้องหน้าคล้ายๆกันหรือจะมีเหมือนตอนเจ้าฟ้าศิริราชอ่ะ
อ่า ครับ
เอารูปรอเจ็ดตอนเด็กมาคิดว่าเป็นเจ้าฟ้าศิริราชไม่ใช่เพราะเจ้าฟ้าศิริราชท่านไม่ได้มีจุกท่านท่านสิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังไม่สองขวบ
อ่า อ๋อหมายถึงว่า
แม้กระทั่งอ่าใช่คนจะเข้าใจผิดว่า
ตั้งต้นเลย
เราจะใช่จะเข้าใจผิดกันมาบางทีจะมาเจอใบหนึ่งรูปใบหนึ่งเป็นรูปรัชกาลที่เจ็ดตอนเด็กแล้วท่านเซ็นประชาธิปก
อ๋อ อ๋อ
ถึงรู้ว่าอ๋อองค์นี้ไม่ใช่เจ้าฟ้าศิริราชเพราะว่าท่านแม่เดียวกัน
อันนี้ไม่ใช่อ่า โอเค แล้วแล้วอย่างนี้แหละครับโทษทีอันนี้โอ้โหอันนี้วิจิตรมากอ่า
อันนี้ก็พอ พอท่าน เก้าขวบใช่ไหม
ครับ
ก็จะมาตอนที่ท่านอายุสิบห้า
อ่าวัยรุ่น
ท่านได้ขึ้นครองราชย์ ตั้งแต่อายุสิบห้ารัชกาลที่สี่ท่านประชวรสวรรคต
อ๋อ อ่า
รัชกาลที่ห้าได้ขึ้นครองราชย์ครั้งที่หนึ่งท่านรัชกาลที่ห้าท่านบรมราชาภิเษกทั้งหมดสองครั้ง คือครั้งแรกอายุสิบห้ายังไม่บรรลุนิติภาวะต้องมีผู้สำเร็จราชการ
อืม ครับ โอ้
ครั้งต่อมาจะเป็นครั้งที่สองก็จะอยู่ด้านนู้นที่ท่านอายุยี่สิบ
ครับ คือโอ
อันนี้จะเป็นของที่ระลึกในในในพระราชพิธีนั้นครับ
้ ครับผม สวยมาก
ครับเป็นงานฝังมุก
คืองาน handmade แน่นอนแบบนี้แล้วทำโอ้ยทำด้วยทำจากอะไรครับโทษครับ
ใช่ครับ มุกครับ
มุกทั้ง
เปลือกหอยมุก
โอ้วิจิตรมากนะ
ใช่ครับ
แล้วแบบแล้วใหม่มากด้วยแล้วทำได้ยังไงกับคนเก็บนี่เก็บได้แบบโอ้โห
เก็บรักษาอย่างดีใช่ครับ
นี่อย่างนี้นี่โหตีมูลค่าไม่ได้เลยโอ้โห สุดๆอ่ะโอเค
อันนี้ก็จะเป็น
โอ้ภาพนี้เป็นภาพที่ผมมาเดินเข้ามาแล้วผมสะดุดเป็นครั้งแรกเลยผมรู้สึกว่าเป็นภาพหันข้างที่มีเสน่ห์ มาก
คืออย่างที่บอกว่าท่านถ่าย ฝีมือช่างกล้องท่านแต่ละคนคือสุดของโลกในยุคนั้น
อืม
อันนี้ก็ท่านถ่ายที่เมืองฟลอเรนซ์ตอนเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่ง
อ๋อฟลอเรนซ์คืออิตาลีอ่า
ใช่ที่เราเห็นลายเซ็นนี่ไม่ใช่ลายเซ็นรัชกาลที่ห้านะเป็นลายเซ็นของช่างภาพมอนทาโบเน่
ครับ โอ้ชื่อนี้ดังชื่อนี้ดังอ่า
ใช่ลุยจิมอนตาโบเน่
อืม
ก็ถ่ายรัชกาลที่ห้าไว้หลายรูปเหมือนกัน
แล้ว แล้วตรงกลาง
เป็นตราสัญลักษณ์ของอ่า สมัยก่อนเขาจะมีค่านิยมอย่างหนึ่งเราเคยคุณคุณพอเคยเดินผ่านร้านคาเทียแล้วมีตาแผ่นดินนะ
อ่าโอเคเห็นอ่าอ่าครับครับ
เห็นมีตาแปะอยู่หน้าร้าน คือเป็นช่างภาพของกษัตริย์ประเทศนั้น เขาก็จะมีตาตาตั้งเหมือนครุฑ
โอ้โห เหมือนครุฑบ้านเราเงี้ยอ่ะ
ตาตั้งหน้าเซ็นทรัลอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ โอ้โห
อ่าใช่ประมาณนี้
อืม แล้วเวลาอย่างอย่างเงี้ยครับคุณวิทย์คุณวิทย์ไปเห็นภาพเนี้ยเราสามารถใช้ข้างล่างเป็น reference ได้เลยไหม เป็นตัว reference
ได้เลยครับได้เลยได้เลย
คือหมายถึงว่า เรามองที่ texture ของรูปแล้ว แล้วมาประมวลผลกับเรื่องของ
ใช่ใช่ใช่หลายๆคือเราอย่างอย่างที่บอกว่าเราดูหลายๆอย่างเป็นหลายองค์ประกอบ
ตัวสัญลักษณ์ข้างล่าง อืม
คือรูปอย่างที่บอกว่ามีปลอมไหมมีเอาการ์ดเก่ามาเอารูปใหม่แปะก็มี
อ๋อนั่นนะสิเออ
อ่ามีมีมีแต่ว่าเราดูความธรรมชาติของ มุมของขอบของกระดาษเนี่ย
อืมส
พวกนี้อ่าใช่ครับผม
ี อืม โอ้ ทำทำไมโทษทีอันนี้อันนี้ผมไม่รู้ เป็นคำถามที่ดีหรือเปล่านะแต่ว่าอยากถามนิดนึงว่าทำไมเมื่อก่อนเราไม่หันหน้าถ่ายรูป ทำไมท่านต้องหันข้างด้วยอ่ะ
หันข้างยังมีรูปท่านหันหลังยังมีนะแต่ผมไม่ได้เอามาโชว์
เอ้า
ท่านหันถ่ายสี่มุมนะเป็นพระราชคือแบบว่า เราทุกวันนี้เราก็ยังมีถ่ายหันข้างบางบางอย่างถ่ายไปเพื่อเป็นต้นแบบเหรียญก็มี
อ๋อใช่มาโอ้มีเหตุผลใช่เพราะว่าผมผมดูเนี่ยผมเห็นหันข้างไงผมก็เลยไม่รู้ว่าเหตุผลที่ท่านหันข้างเพราะอะไรไง
ใช่ ใช่ครับ ครับแต่ดูสิครับว่าร้อยกว่าปีเห็นเส้นพระเกศาท่านนี้
เออเนี่ย โอ้โหชัดมาก
ชัดมาก
แววตา
ใช่
โอ้
ฝีมือ
ฝีมือภาพเก่านี่มีเสน่ห์มากอืมแบบ
ถึงบอกว่ามีเสน่ห์ใช่ บางทีเราดูรูปปริ้นอ่ะพอเรามาเห็นของจริงเรารู้แล้วว่ามันต่าง
ครับ ใช่
ถูกต้องไหม
คุณวิทย์ภาพเก่าอ่ะเขาบอกว่ามีชีวิต เหมือนแบบมีชีวิตจริงๆภาพต้องเก่าจริงๆในยุคแบบนี้นะ คือผมว่าจริงนะเพราะว่าผมดูอย่างอย่างล่าสุดเนี่ย ภาพบางภาพที่ที่เป็นภาพเก่าอ่ะแล้วมีแววตาเนี่ยเหมือน เหมือนชีวิตเลยอ่ะ
ครับ
โอ้ขนลุกอ่ะเห็นแล้วก็ขนขนลุกเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็น
โอ้โหอันนี้
ชุดน้ำชาที่มีมูลค่าสูงที่สุด ของประเทศไทย
เป็นเป็นชุดน้ำชา
ชุดน้ำชาจักรี
อ่าผมผมจำได้ว่า เซียนพระเขาก็เล่นกันด้วยนะเขาก็เล่นเล่นเล่นเพราะว่ามี
อ่าหลายคนเขาถือว่าเป็นสุดยอดของเครื่องกระเบื้องเมืองไทยครับ
ทำไมถึงถึงนิยมกันครับอันเนี้ย
ข้อแรกเลยสวย
อ่าสวยอืม
ข้อสองคือความหมายดี ชุดจักรีเป็นของสูง
อืม ทำมาตั้งแต่รุ่น
นี่เลยครับงานพระเมรุของเจ้าฟ้าศิริราชพศสองพันสี่ร้อยสามสิบ
ยุคไหนครับ อ๋อ ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบปีที่หกแปด หนึ่งร้อยสามสิบแปดปี
อืม
ครับ
มีกี่ชุดครับ
มีทั้งหมดเก้าสี
แล้วเท่าเท่าที่คุณวิทย์มีตอนนี้มีห้าสี
มีห้าชุดอ่ามีห้าชุดแต่จริงๆแล้วมีเก้าสีที่
อันนี้เราแบ่งตามวัน
แบ่งตามวันพระราชทานตามวันเกิดของผู้ได้รับพระราชทาน
อ่าวันจันทร์
จันทร์สีเหลืองอังคารชมพูวันพุธสีเขียวผมไม่มี
อ่า อ่า
พฤหัสสีขาว
อ่า
สมัยโบราณพฤหัสใช้เป็นสีขาว
เอาพฤหัสสีขาวอ๋อ
ใช่วันศุกร์สีฟ้าวันเสาร์สีดำวันอาทิตย์สีแดง
อ่า ทั้งหมดเจ็ดแล้วคุณวิทย์บอก
สีพิเศษอีกสองสี
อ่าแหมเหมือน
สีเงินกับสีทอง
เหมือนกล่องสุ่มเลยมี secret <laughs> มี
ใช่
secret
ใช่
เอ่อสองสีที่พิเศษนี่คือสีอะไร
สีเงินกับสีทองครับ
คุณวิทย์ฮะเคยเจอไหม
เคยเจอเคยเจอแต่ไม่ได้
อืมถ้าถ้ามีคนที่เขามีครบไหมฮะ
คือจะบอกนะเรียกว่าชุดจักรีไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะครับมีสามแบบมีชุดดัดจีโบด้วยแล้วก็มีชุดเจ้าฟ้าด้วย
อ่า โอ้โห
คือถ้าคุณจะเก็บครบเนี่ย
โอ้โห
คุณต้องมีเก้าคูณสาม ยี่สิบเจ็ดชุดยังไม่เคยเห็น
โอ้โห แต่แต่ละชุดเนี่ยอันนี้ แอบกระซิบได้ไหมอยากทราบ
หลักล้านครับ
<gasps>
ใช่แล้วมันอ่าเขาแพงมานานแล้ว
แพงด้วยสีได้ไหม
แพงด้วยสีด้วยแต่ละสีราคาไม่เท่ากันสีขาวถูกถูกสุด
อ่าแพง อ่า อ๋อ
สีขาวกับดำเนี่ยจะจะจะ
คือเพนเพนก็จะถูกหน่อย
เพนเพน ใช่แล้วขึ้นมาก็จะเป็นสีฟ้าสีเหลืองสีชมพูเนี่ยพอๆกันสีแดง
อ่า แต่สีเหลืองกับสีฟ้านี่สดมากเลยนะ
ครับ
ชมพูด้วยเนี่ยคือเป็นสีที่แบบ
คือต้องบอกว่าเขาชะตาท่านท่านสั่งผลิตจากโรงงานแซฟเป็นโรงงานเครื่องกระเบื้องที่ดีที่สุดในโลกในยุคนั้น เราจะได้เห็นเราถึงเห็นว่าความงาม
หมายถึงว่า วัสดุเนี่ยนำเข้ามา
ไม่ใช่ผลิตที่นู่นเลย
ผลิตที่นู่นเลย
เป็นชุดน้ำชา ของจีน
ครับ
แบบไทย ลายฝรั่ง สามชาติที่บอกว่าผสมผสานใช่ครับ
ผสมผสาน อันนี้โอ้โหเจ๋งจริงเห็นว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆเลย
ครับ ใช่ครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่แต่ฐานนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
จริงๆตอนได้รับพระราชทานมาจะมีถาดด้วย
อ๋อมีฐานด้วย
ใช่ถาดจะเป็นแบบนี้ถาดสารแต่ว่าบางชุดถาดก็ไม่อยู่แล้วก็ต้องหาถาดอย่างอื่นมาใส่แทน
อ๋อ
ใช่ครับแต่ปั้นปั้นชานี่คนรับพระราชทานก็ต้องมาหาใส่แทนไม่มีไม่มีให้
โอ้แต่ อืม เวลาเก็บรักษายากไหมครับเสียวนะแบบ
แค่ไม่ให้แตกอย่างเดียว
โอ้
แต่มีคนเคยบอกผมว่าวิทย์รู้ไหมว่าทำไมมันถึงแพง
มัน อืม
เพราะมันแตกไงถ้ามันไม่แตกมันคงไม่แพง
มันแตกง่าย
<laughs> ก็คงเหลือเยอะ
อ่า ใช่ใช่
<laughs> ยิ่งสั่งมาน้อยแล้วก็ยิ่ง
ยิ่งหายากเข้าไปอีก
ใช่
โอ้มีเหตุผลใช่เป็นเป็นของแรจริงๆอันนี้เรามาดูตรงตู้บ้างก็จะเป็นเป็นรูปถ่าย
ครับ ก็จะมีรูปถ่ายรูปถ่าย
รัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่ห้าอัลบั้มรูปส่วนพระองค์
อ่าอัน อันเนี้ยผมผมว่า masterpiece
อันนี้ก็เป็น
ทำจากอะไรครับอันนี้
หนังหนังหนังปั๊มมือ
โอ้โห
คนที่ทำนี่มีชื่ออยู่เนี่ยครับ ฮัมอาจอร์จ
อืม
แต่ผมอ่านภาษาเยอรมันไม่ออกเขาไม่รู้ว่าเขาออกเสียงยังไง
ครับอืม
จอร์จโฮเบเนี่ย
อ่า
เขาเป็นในวิกิพีเดียมีนะผมไป search ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอก
ครับผม เฮ้ย นี่คือเป็นอัลบั้มภาพเหรอฮะ
อัลบั้มใส่รูปต้นอารูปของท่านรูปของรัชกาลเนี่ย
แล้วตอนที่คุณวิทย์ไปได้มาหมายถึงว่าก็มีรูปอยู่ในนั้นด้วยไหมฮะ
มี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 เจ้าของนี่ได้เจ้าของนี่เป็นคนไทยที่อยู่ที่เยอรมันแล้วไปเจอในร้านขายของเก่า
โอ้ โอ้โหแล้วเขาได้มายังไงก่อน
เขาก็ไปเจอไปซื้อมาไว้แบบยี่สิบปีที่แล้วอะไรเงี้ย
เหรอ แสแสดงว่า
เขาไม่ได้เล่นของเก่าด้วยนะแต่เขารู้ว่าเป็นของไทยเขาเลยซื้อมา
ก็ อ๋อ
แล้วก็
คือคือเราส่งไปหรือว่าฝรั่งเขามาบ้านเราแล้วเขาเอาไป
คือมีหลายปัจจัยว่าของเก่าว่าเราทำไมอยู่ที่เมืองนอกทำไมคนถามเยอะข้อแรกเลยคือท่านพระราชทานให้กับผู้นำประเทศในสมัยนั้นตอนประพาสยุโรปด้วยข้อที่สองก็คือย้อนกลับไปยุคสงครามโลก
ครับ อื ม ครับ
นักสะสมไทยยังไม่มี
อืม
ฝรั่งเขาเก็บของพวกนี้ก่อนเรา
เขาเป็นอืมเขาเป็น collector มานานแล้วแหละ
เขาก็มาซื้อของเราไปเยอะพระพุทธรูปดีๆเครื่องไม้ดีๆ
อ่า ครับผม อ๋อ
งานศิลปะดีๆเขาซื้อออกขนออกจากเราไปเยอะ
อืมนี่คุณวิทย์ไปตามเก็บมาหมดเลย
แต่วันเวลาเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้คนไทยซื้อดีกว่าคนไทยกลับไปซื้อคืน
อ่า เออแปลก
วันเวลาเปลี่ยน
ในในวงการพระนะอ่าคนคนต่างชาติซื้อดีกว่า
อ่าใช่
<laughs> คน โอ้แต่แต่อย่างเงี้ยเป็นเขาเรียกเป็นสมบัติหนึ่งเดียวเลยไหมฮะเป็นชิ้นเดียวเท่า
เออ ผมคิดว่าท่านอาจจะผลิตหลายเล่มนะอาจจะหลายหลายเล่มแต่ว่าตอนนี้ท่าน
อืม ที่อยู่สมบูรณ์แบบเนี้ยคง
ที่อยู่กับสมบูรณ์ยังไม่เคยเห็นผมเคยเห็นเล่มแรก
โอ้
ใช่ครับ
แล้วเขาเก็บหนังได้ดีมากนะครับ
ใช่อันนี้คนที่ทำนี่เป็นช่างเครื่องหนังที่ฝีมือระดับโลกในสมัยนั้น
นี่คือใหม่มาก โอ้ใหม่มากอืม
ถ้าเทียบสมัยนี้ก็อาจจะเป็น Hermes
ใช่ใช่ใช่โอ้โห
ครับ
หนังหลุยเอออะไรประมาณนั้นอืม
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกสมัยรัชกาลที่ห้า
อ่า
ทั้งหมดนะครับก็จะมีเหรียญที่ยอดนิยมที่สุด
อ่า
ทุกคนส่งไหมมีคนส่งให้ผมดูวันละเป็นร้อยเหรียญ ก็คือเหรียญปราบฮ่อ
คือ อ่า
ผมบอกไว้เลยว่าหนึ่งแสนเหรียญ หรือหนึ่งล้านเหรียญเนี่ยอาจจะมีแท้เหรียญเดียว
โอ้
เพราะเป็นเหรียญที่ปลอมเยอะที่สุด
ปลอมเยอะมาก
เยอะมากๆเพราะว่า
แล้วคุณวิทย์ดูเป็น
เป็นครับมีมีมีจุดดูอยู่ครับ
โอ้ อ่า
คือ ที่ผมเล่นเหรียญรัชกาลที่ห้าเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่า ข้อแรกเลยท่านผลิตจากเมืองนอกบล็อกนอก
อ่า ครับผม
ผมว่าเล่นง่ายกว่าบล็อกในนะ
อืม
ก็เลยผมผมเลยจะจะถนัดมากกว่าพวกเหรียญ
อืมแล้ว
เหรียญพระอย่างเงี้ยผลิตในประเทศผมดูไม่ออก
อ๋อดูไม่ออกอย่างอย่างเหรียญปากข้อนี่ ความหมายของเหรียญที่ทำขึ้นมา
พระราชทานให้กับกับ ในยุคนั้นมีกบฏฮ่อจีนฮ่อ
อืม
ท่านส่งทหารขึ้นไปรบ ไปปราบปราบจีนฮ่อ
อ่ะ ครับผม
แล้วคนที่ไปรบกลับมาก็จะได้เหรียญเนี้ยเป็นรางวัลก็เลยคำว่าเหรียญปราบฮ่อ
อ๋อโอเค ครับโอ้เป็นมีมีมีแค่เหรียญ
เป็นเหรียญที่มูลค่าสูงสุดของรัชกาลที่ห้าหลักล้านครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเหรียญเงินไหมฮะหรือว่าเป็นเนื้อเงินเนื้อเดียวเลย
เนื้อเงินมีเนื้อเดียว ใช่ใครส่งทองคำมาผม ผมว่า
<laughs> จบเลยสลบ
มันอาจจะมีนะแต่ที่ผมเคยเห็นยังไม่เคยเห็นแท้ว่ากันเถอะ
<laughs> วาง <laughs> อ่ะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นยศ ที่ได้
ใช่ครับนี่จะเป็นพวกเข็มกลัดพระราชทาน
อ่า ครับ
พวกนี้ท่านจะพระราชทานให้กับพระเจ้าน้องยาเธอพระเจ้าลูกยาเธอเป็นที่ระลึกในโอกาสต่างๆ
ครับ อ่า แล้วอย่างอย่างตรงนี้ก็เป็นมีมีพระพุทธ
อ่าก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระพุทธเหรียญแรกของเมืองไทย
พระพุทธอ่า นี่
อันนี้ผมงงมากนะ
อืม
เล่นมาสิบปีราคาเท่าเดิม ไม่ถึงแสนสักที
ไม่ เออ
ผมถึงบอกไงใครบอกว่าซื้อยิ่งซื้อยิ่งแพงไม่จริงอันนี้บางอย่างยิ่งซื้อยิ่งถูกก็มี
ใช่อยู่ที่ค่านิยมอ่าอยู่ที่ค่านิยมอ่าโหนี่ก็ถือว่า
อยู่ที่ค่านิยมใช่ครับ นี่เหรียญหนวดเหรียญหนวดก็เป็นเหรียญที่มีปลอมอันดับที่สองของประเทศ
เก็บ
แสนเหรียญจะมีสักแท้สักเหรียญหนึ่ง
ผม ผมว่า ผมบอกได้เลยนี่ประสบการณ์จริงจากตัวผมเองที่บ้านผมมีแต่ผมอะเอามาดู ไม่ใช่เพราะผิดพิมพ์ข้างหลังไม่ใช่
ผิดพิมพ์ <laughs> ครับ
<laughs> ข้างหลังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรตรงช้างอะข้างบนไม่มี
อ๋อ
ก็ก็เลยคิดว่าเออน่าจะโอ้แต่มีเยอะมากเลยอะ
ครับ
แต่เกมหมดแล้ว
อ๋อ
<laughs> อันนี้ประสบการณ์จริง
เก๊มานานแล้วอันนั้นจะมีเรื่องหนึ่งนะ ชอบมีคนส่งมาแล้วผมบอกว่าไม่แท้ครับ
อ่า อืม
จะไม่แท้ได้ยังไงตั้งแต่สมัยพ่อหนู
อืม อ๋อ
ผมบอกว่าอ๋อเหรียญนี้มันเก๊มาหลายสิบปีแล้วครับ
อันอันนี้
<laughs> อันนี้เป็นคำถามที่
เป็นคำถามยอดฮิต
ข้อยอดฮิตมากบางคนโกรธเลย
เออ ได้จากมือก็มี
บางคนใช่บางคนเคยจะหลีกเลี่ยงการตอบว่าไม่แท้นะจะบอกว่าอ๋อยังไม่ชอบครับ
ใช่ เฮ้ยอันนี้อันนี้จริงนะคุณวิทย์เป็น pain point ของวงการนะบางทีเนี่ย เอฟ ซี ส่งมาถามผมหรือส่งมาถามคุณวิทย์เนี่ยบางทีว่าผมไม่ตอบเนี่ยไม่ได้ว่าผม
หยิ่งหรือว่าอะไรนะ
หยิ่งนะไม่ได้ บางทีตอบไปเนี่ยไม่รู้จะ
จะโกรธเราหรือเปล่า
เออไม่ตอบไม่ตรงใจบางทีตอบจริง
ใช่
ก็ไม่ไม่ชอบ
อ่า
ไม่ตอบเอ๊ะทำไมไม่ตอบอ่าอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเข้าใจว่าบางทีเนี่ยเราตอบไปแล้วมันจะมีปัญหา
ครับ เขา ใช่ไม่พอใจ
เออ ไม่พอใจ
ใช่ครับ
อืม <coughs> โอเค
อ่าแล้วก็จะมาครับตรงนี้เนาะก็จะเป็น
อืม ครับอันนี้ตรงไหน
ภาพนี้ในในหมู่นักสะสมเรียกว่าภาพทรงพระหล่อ
เอาอันไหน
เป็นภาพพิมพ์หินทำไมถึงเรียกทรงพระหล่อว่า ถือว่าเป็นภาพที่ท่านหล่อที่สุด
โอ้สวยจริงหล่อจริงหล่อจริงครับ
หล่อมาก
หล่อจริงๆอันนี้เป็นเป็นภาพวาดไหมฮะ
ๆครับ ภาพพิมพ์ครับ
ภาพพิมพ์
ใช่ครับพิมพ์จากยุโรปในสมัยนั้น
ถ้าเท่ากับว่าเมื่อก่อนก็มีการพิมพ์
มีแล้วมีแล้วพัก
ที่เป็นสีอย่างนี้
การพิมพ์การพิมพ์มีแล้วครับพิมพ์สีมีมีมีแล้วมีมาเป็นร้อยปีแล้วครับ
แล้วเขา
หนังสือหนังสือเนี่ยมีตั้งเมืองนอกมีตั้งแต่สมัยอยุธยานะ
โอ้โห
มีการการพิมพ์เกิดขึ้นครั้งแรกตั้งแต่สมัยอยุธยา
โอ้ อันนี้สวยมาก
ครับ
อันนี้ก็คือเต็มเต็มยศเลยใช่ไหมครับเป็นรูปอืม
เต็มยศใช่ครับ แล้วก็ จะมีองค์นี้หล่อเป็นพระบรมรูป
อืม
รัชกาลที่ห้าหล่อจากฝรั่งเศส หล่อส่งมาพร้อมกับพระบรมรูปทรงม้าศิลปินคนเดียวกัน
ครับ คือ อันนี้ที่ปารีสอ่า
นี่ครับ พี่น้องตระกูลซูที่ปารีสใช่ครับ ต้องเล่าว่าท่านเสด็จไปเป็นต้นแบบตัวจริงให้ฝรั่งปั้นพระบรมรูปทรงม้าที่ยกมาที่
อ๋อ
ลานพระรูป
ครับ
แล้วก็ท่านให้ปั้นองค์เล็กมาสำหรับ
เป็นตัว
ให้คนในสมัยนั้นบูชา
อ่า
ตามประวัตินะเขาเล่ากันมาว่าองค์ละแปดสิบบาทเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว
โอ้โห
มีทั้งหมดสี่ร้อยองค์
แปดสิบบาท
ฐานเหลี่ยมนี่จะมีเลขข้างในแล้วจะมีหมุดมีหมุด
ครับ
อันนี้ก็มีปลอมเยอะเหมือนกันแต่ดูง่ายครับเพราะว่า
อืม อืม
ฝีมือฝรั่งเศสนี่
ครับ
สุดยอด
โอ้ละเมียดมากแล้วอย่างเงี้ยคุณวิทย์ไปได้มายังไงครับ
อย่างนี้ก็ได้จากบ้านตระกูลเก่าครับเขาได้
อ๋อ
เช่าตั้งแต่สมัยนั้น
เมืองไทยเมืองไทยที่นี่
ใช่เมืองไทยส่วนมากอันนี้พวกนี้อยู่เมืองไทยหมดเพราะนี่สั่งมาให้คนไทย
อืม ครับผมโอ
ครับ
้
แล้วก็จะมีภาพนี้
โอ้อันนี้สวยมาก
ที่เป็นไฮไลท์เหมือนกัน
อันนี้สวยจริง
เป็นภาพพิมพ์หินพระบรมราชาภิเษกรัชกาลที่ห้าครั้งครั้งที่สองอันนี้ก็จะพิมพ์จากยุโรปในสมัยนั้นแล้วก็
ๆอืม
ใบนี้ที่พิเศษคือปกติที่ค้นพบนะ
อืม
สภาพจะยับเยินมากเลยเพราะว่าด้วยอายุด้วยเนื้อกระดาษด้วยอุณหภูมิบ้านเราแตกหมดเลยแต่ใบนี้เป็นถือว่าเป็นใบที่สีและสมบูรณ์ที่สุดครับ
ครับ ใช่ แล้วการเก็บรักษาด้วยอืม สมบูรณ์นะ อันอันนี้คือเรามาบูรณะอีกทีไหมฮะอ่า
บูรณะอีกทีหนึ่งจะเห็นคลิปวิดีโอข้างหน้าตอนที่ผมได้มา
ใช่ใช่อ่า
ที่ดึงออกมาแล้วฝุ่นกรุง
เออนั่นน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละคือรูปนี้แหละครับ
โอ้โห โอ้โหแล้วเวลาเราทำอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนกับว่าถ้าเราไปบูรณะทำใหม่ปุ๊บจะเสียราคาไหมฮะ
ไม่ครับบูรณะคือการ
แต่จะทำให้ ทำ
ไม่ใช่การทำของเก่าให้เป็นของของใหม่นะคือการทำของเก่าให้เป็นของเก่าแต่ว่าทำให้มันที่ให้เขาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และคงทนอยู่ได้อีกเป็นร้อยปีเพราะเขาอยู่มาถึงเราเนี่ยร้อยกว่าปี
อ่า อ่า อืม อืม
เราก็ต้องทำต่อให้อยู่ไปอีกร้อยกว่าปี
โอ้สุดยอดเลยแล้วคนทำก็เก่งมากด้วยนะ
ใช่อาจารย์ขวัญจิตเลิศสิริเดี๋ยวคุณพอวันไหนมีโอกาสต้องไป
เก่งมากเพราะว่า โอ้โหเพราะว่าโอ้โห
ดูการทำงานของท่าน
ผมอยากรู้มากเลยตอนที่ท่านกำลังทำเนี่ย มือจะสั่นมากขนาดไหนโอ้โหแบบ
ต้องใจเย็นมา ต้องค่อยๆรูปเนี้ยแค่แกะออกจากกรอบถ้าแกะไม่เป็นก็หลุดเป็นแผ่นแล้ว
เพราะว่า พลาดนิดนึงไม่ได้เลยนะ ใช่
แตก
<laughs> รูปนี้เป็นเป็นภาพเอ่อ paint
ภาพพิมพ์
ภาพพิมพ์ภาพพิมพ์อีกภาพแต่โอ้โหเหมือนเหมือนภาพวาดเลยนะ
ใช่พิมพ์หิน ก็คือพิมพ์จากรูปนี้พิมพ์จากรูปต้นฉบับเนี่ยคือท่านส่งรูปไปที่เมืองนอกแล้วฝรั่งก็แกะแม่พิมพ์
อ๋อ ฮะ
แล้วก็ปริ้นทีละสีจนกว่าจะได้สีครบตามที่เมื่อก่อนเขาไม่ได้รูปทีเดียวแล้วออกมาเป็นสีที่คุณหมอถามว่ารูปสีมีได้ยังไง
โอ้โห อ๋อ โอ้ ซ้ำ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 
ซ้ำทีละสีทีละชั้นทีละสีทีละชั้นทีละสีทีละชั้น
โอ้ย
เราถึงเห็นเป็น layer ของสีเห็นไหมครับเหมือนภาพสีน้ำมันคนอาจจะเข้าใจเป็นภาพวาดไม่ใช่เป็นภาพพิมพ์
อ๋อจริงจริงจริง อ่า อ๋อใช่ตอนแรกผมเข้าใจว่าภาพวาดเพราะว่าเหมือนสีน้ำมันเลยโอ้แต่แต่นี่คือต้นฉบับ
ครับ อ่าใช่ฝรั่งก็จะรับรูปรูปนี้ไปรูปถ่ายต้นฉบับ
อ่านี่คือต้นฉบับ อันนี้เป็นกระดาษแข็งเหรอฮะ
กระดาษแข็งรองบนกระดาษกระดาษเออเขาเรียกการ์ด
เป็นการ์ดอืม
ใช่กระดาษกระดาษรูปจริงจะบางเขาจะวางบนการ์ดทีไม่งั้นหัก
อืม หมายถึงว่าตัวนี้เป็นตัวแบบที่เอาไปทำรูปนั้นแล้วตัวนี้ก็เป็นต้นแบบจริงๆด้วย
ใช่ครับเป็นต้นแบบของรูปนี้ ไม่ไม่จริงครับหมายถึงว่าเป็นรูปที่เอาไปฝรั่งไปใช้แบบแต่อาจจะคนละใบ
อ่า อ๋อโอเคโอเคเข้าใจโอ้โห
ครับ แล้วก็ชุดนี้จะเครื่องตู้นี้
อืม อ่านี่
ทั้งตู้เลย
อืม
เป็นเครื่องกระเบื้อง
นี่ผมเดินต้องระวังมากเลย <laughs> กลัว
เป็นเครื่องกระเบื้อง
อ่า
ที่รัชกาลที่ห้าสั่งจากผลิตจากประเทศจีน คุณพอเห็นนี่นี่อ่านออกไหมเป็นภาษาไทยนะ นี่เป็นภาษาไทยนะเห็นไหม
โอ้
จปรเห็นไหมท่านผูกอ่าท่านผูกลาย
อ่าโอ้โหถ้า ถ้าไม่บอกผมก็ไม่ผมก็จินตนาการไม่ได้เลย
ท่านออกแบบให้เป็นชื่อท่านเป็นแบบเหมือนภาษาจีน
ว่าแต่ อ่าเท่มากเท่มากเท่มาก
เท่ไหมครับทรงพระเท่
เท่มาก
ครับก็จะมีสิบลายจปร
นี่ โอ้โห แต่หมายถึงว่าลายพวกนี้เหมือนกันทุกชุดถูกไหม
ไม่ไม่เหมือนเห็นไหม
ไม่เหมือนอ่า
คนละลายเห็นไหมมีทั้งหมดสิบลาย
แต่จะ adapt ให้เป็นเหมือนจีนๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่เขาเป็นพระราชนิยมแบบจีน
อ่า อ่าอันนี้มอบให้คนจีนเหรอครับ
ไม่ใช่สั่งคนจีนมามอบให้คนไทย ใช่
<laughs> ให้คนจีนทำ
ให้คนจีนทำ
แล้วเอามาให้คนไทยอ่าแต่คนที่ได้อะคุณวิทย์
ใช่ เขาเรียกว่าตามพระราชประสงค์เนาะจะให้พระราชทานให้กับใคร
ครับ เขาให้เนื่องในอะไรส่วนใหญ่
สมัยนั้นย้อนกลับไปก็อย่างที่บอกยุคผมเล่นยุคเราเล่นสแตม
ครับ อ่า
ย้อนกลับไปยุคนั้นเล่นกระเบื้อง
อ๋อช่วงอ่า
ไม่มีโซเชียลเล่นเล่นเล่นกระเบื้องเล่นชุดน้ำชาเล่นอะไรพวกนี้
อ่าเป็นเป็นกิฟต์อ่ะ
ใครมีเนี่ย ใช
อ๋
่
อ คือให้กับคนที่เอ่อรู้สึกว่าเป็นแบบแขก
ความนิยมนะ อ่า
บ้านแขกเมืองหรืออะไรเงี้ย
รับใช้ท่านท่านให้อ่ะท่านถูกอ่าใช่ตามพระราชประสงค์
อ่ารับใช้อ่า โหแสดงว่าคนที่มีที่บ้านที่มีแบบเนี้ย
ก็ส่วนมากจะเป็นตระกูลโบราณใช่ครับ
อืม แล้วแล้วเวลาคุณวิทย์ได้มาเนี่ยได้มาหมดเลยทั้งนี้
ที ไม่ไม่ไม่ทีละชิ้น
อ๋ออ๋อ
ทีละใบบ้างบางทีซื้อค่อยๆเก็บทีละชิ้นเนี่ยมันคือเหมือนจิ๊กซอว์
โอ้ โอ้เนี่ยต้อง ต้องบอก เอฟ ซี ไม่ได้ว่าได้แบบเอ้ยได้มาง่ายๆเพราะว่านี้ต้องเป็นการตามหา
ใช่ อันนี้กานี่ได้ที่หนึ่งชามรองกาได้อีกที่หนึ่งจอกได้อีกที่หนึ่งนี่นี่คือเรื่องจริง
เฮ้ย เอาเราไม่ใช่เป็นเซตเดียวกันเหรอครับ
เป็นเซตเดียวกันแต่ว่าเรารวมจากสามที่มารวมกันไง
หมายถึงว่าคุณวิทย์ได้มาเนี่ยแยกชิ้นมาเลยคนละที่เลยเหรอ
คนละที่เลยคนละ คนละที่เลยนี่ผมได้จอกมาสามใบได้จานมาใบหนึ่ง บางชุดเป็นสิบปีกว่าจะครบ
ต้องรักขนาดไหนถึงจะทำโอ้โหต้องใช้ความพยายามสูงมากนะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเวลาด้วยเนี่ยโอ้โห
ใช่ มันต้องบอกคนเล่นของเราต้องใจเย็น
ใจเย็นใช่
ใจเย็น
หาเจอบางทีเขาก็ไม่ขายก็มีเอ่ออย่างเงี้ยตู้อย่างเงี้ยก็ก็ต้องไปหา
ๆใช่ นี่ก็เป็นร้อยปีใช่ครับ
เขาเขาเรียกเป็นตู้ไม้แกะ
ตู้ขาสิง
ขาสิงแกะ
นี่ครับขาเป็นสิง
อ่าโอ้โหอันนี้ของแท้เลย
ครับ
<laughs> โอ้โหเป็นไม้สัก
ไม้สักครับ
อืม
แต่แกะลายไทยโดยช่างจีน
โอ้โห
<laughs>
อ่าเราก็เข้าใจว่าเขาใช้คนไทยแกะนะ
เนาะ ไม่ใช่ใช้ช่างสมัยก่อนช่างจีนเป็นช่างแกะสลัก
อันนี้ อืมแต่คนไทยทำได้ไหมวิทย์จริงๆแล้ว
ครับ เดี๋ยวนี้คนไทยทำได้แต่ว่า
ไม่ไม่เมื่อก่อนเมื่อก่อน
เมื่อก่อนก็ทำได้ครับ แต่ว่าฝีมือช่างไทยกับช่างจีนไม่เหมือนกัน ช่างจีนเก่ง
อ๋อเหรอครับ
แกะสลักนี่เราเห็นเวลาเราดูงานแล้วโอ้โหเราดูเรารู้เลย
อืม อ่ามันละเมียดกว่านะอืมอืม
ละเมียดมาก ช่างจีนนี่คือเขาสุดยอดวิจิตร
นี่ก็เป็นทอง
ใช่ครับ
เป็น
ปิดทอง
ปิดทองโอ้โห
อ่าเราก็จะไล่มาตามรัชสมัยเนาะเดี๋ยวเราก็จะไล่จะใกล้จะจบรัชกาลที่ห้าก็จะต่อห้องที่สองคือรัชกาลที่หกกับรัชกาลที่เจ็ด
อืม ครับ โอเค ได้ครับ
สมเด็จพระสังฆราชทูลขอให้ท่านไม่สึกต่อไปจะได้เป็นขึ้นเป็นสังฆราชเนี่ยผมตั้งใจปิดจบ
โอ้
เพราะว่า
ขนลุกทุกครั้งที่เห็น
เป็นรูปที่ถ่ายในยุครัชกาลที่เจ็ด
อืม
แล้วต่อมาเด็กผู้ชายข้างซ้ายนี้ได้ขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่แปด
อืม
คนข้างขวานี่ก็คือรัชกาลที่เก้าทำไมถึงเอาพระชัยติดกับฐานไม้
อืม
ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็บอกว่าพระชัยเวลาในสมัยโบราณท่านตั้งบนหิ้งจะไม่จะไม่สามารถตั้งเสมอพระองค์อื่น
พระอ่า
เพราะว่าถือว่าเป็นพระที่อยู่สูง
อืม